สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นครินทร์สาลีทองนะครับ หมอป้างนะครับ ปัญหาของสุภาพสตรีนะครับที่หลังตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรนะครับจะมีปัญหาหลักๆมีสามประการนะครับ ข้อแรกนะครับคือภาวะเต้านมที่หย่อนคล้อยนะครับ ข้อสองก็คือภาวะของเต้านมที่ แฟบลงนะครับหรือว่าเนื้อนมหายไปวอลลุ่มหายไปนะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือเป็นภาวะของหัวนมที่มีการยืดยาวนะครับหรือว่ามีขนาดใหญ่ขึ้น หลังจากการให้นมบุตรนะครับสำหรับสามปัญหานี้ล้วนส่งผลต่อความไม่มั่นใจของท่านสุภาพสตรีเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ารูปร่างรูปทรงนะครับและความสวยงามของเต้านมทั่วๆไปนี่เสียไปนะครับ แต่ท่านสุภาพสตรีอย่าเพิ่งกังวลนะครับ เราสามารถใช้วิธีการทางศัลยกรรมตกแต่ง เพื่อผ่าตัดแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ เกิดจากการที่ช่วงตั้งครรภ์นะครับหรือว่าช่วงให้นมบุตรเนี่ยเต้านมเรามีการขยายขนาดของต่อมน้ำนมขึ้นเป็นปริมาณอย่างมากนะครับ แต่ว่าพอหยุดให้นมบุตรเนี่ยตัวต่อมน้ำนมจะมีการลดขนาดลงมาอย่างมากเหมือนกันนะครับทำให้ตัวผิวหนังที่ถูกยืดขยายออกไปเนี่ยซึ่งจุดยืดไปแล้วนะครับ มันจะมีส่วนมันมันเกินนะครับทำให้มัน drop ลงมานะครับของตัว เต้านมเรานะครับ ซึ่งทำให้เกิดการหย่อนคล้อยขึ้นมานะครับ ข้อแรกคือว่าการเสริมซิลิโคนอย่างเดียวนะครับสำหรับเคสที่มีการหย่อนคล้อยไม่มากนะครับ การใช้การเสริมเต้านมด้วยซิลิโคนนะครับอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้ตัวรูปร่างรูปทรงของเต้านมเนี่ยจะดูมี volume ขึ้นนะครับ รูปทรง มีความสวยงามขึ้นนะครับ เป็น shape ขึ้นนะครับ ซึ่งนี้เป็นวิธีการแก้ไขอย่างง่ายที่สุดในข้อแรกครับ ต่อมาเนี่ยถ้าการหย่อนคล้อยมากขึ้นนะครับ เราจะมีการผ่าตัดนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าผ่าตัดยกกระชับเต้านมนะครับ การผ่าตัดยกกระชับเต้านมเนี่ยจะมีการผ่าตัดที่เป็นแผลนะครับ ซึ่งการผ่าตัดจะมีหลายรูปแบบนะครับ ตั้งแต่การผ่าตัดยกกระชับที่มีแผลบริเวณปานนมนะครับ แผลบริเวณเหมือนรูปอมยิ้มนะครับ หรือว่าแผลลักษณะที่เป็นรูป inverted T นะครับตัว T กลับหัวนะครับ ซึ่งจะขึ้นกับว่าดีกรีการหย่อนคล้อยเนี่ยจะมากจะน้อยแค่ไหนในแต่ละท่านนะครับ นอกจากการผ่าตัดยกกระชับแล้วเนี่ยในบางเคสหากว่ามีการหย่อนคล้อยเยอะๆนะครับ เราจะใช้การเสริมเต้านมร่วมกับการผ่าตัดยกกระชับร่วมด้วยกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ การผ่าตัดยกกระชับเนี่ย ก็จะมีข้อเสียหลักๆใหญ่ๆคือ หนึ่ง ใช้เวลานานนะครับ ก็คือมีการดมยาสลบที่นานนะครับ ข้อสองเนี่ยคือผ่าตัดยกกระชับเนี่ยจะต้องแลกมาด้วยแผลเป็นนะครับ ท่านคุณผู้หญิงจะต้องคุยกับ ศัลยแพทย์ก่อนนะ เลือกวิธีการผ่าตัดว่าจะเลือกวิธีแบบไหนนะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับการ มีแผลเป็นนะครับ แล้วก็ดูว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าต้องการแผลเป็นน้อยๆนะครับสำหรับข้อเสียข้อที่สามนะครับ อาจมีอาการชาบริเวณหัวนมได้นะครับ เพราะถือว่าเป็นการตัดบางครั้งจะต้องตัด ตัวเนื้อนมออกนะครับ แล้วก็จะต้องตัดผิวหนังออกนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดการชาบริเวณหัวนมได้นะครับ และข้อที่สี่นะครับ เนื่องจากมีการตัด ตัวผิวหนังตัวเส้นเลือดอะไรที่ค่อนข้างเยอะนะครับบางครั้งอาจจะมีผลต่อเลือดที่มาเลี้ยงตัวหัวนมและปานนมได้นะครับซึ่งจะต้อง discuss ต้องคุยกับคุณหมอนะครับที่ทำการผ่าตัดว่ามีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนนะครับในการผ่าตัดนะครับ ถ้าหากว่าเนื้อนมหายไปไม่เยอะนิดเดียวนะครับดูแล้วไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ อันนี้อนุญาตให้มีการใช้วิธีการฉีดไขมันนะครับเพื่อเติมเต็มเต้านมได้นะครับอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆที่สุดนะครับ อันดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นการเสริมด้วยซิลิโคนนะครับสำหรับเคสที่มีเนื้อนมที่หายไปค่อนข้างเยอะนะครับ cup size เนี่ยคือขนาดเต้านมเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะนะครับการใช้การฉีดไขมันเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมนะครับเคสแบบนี้อาจต้องเสริมด้วยซิลิโคนหรือว่าเต้านมทางการแพทย์นะครับเพื่อให้ตัวเต้านมเนี่ยกลับมาดูดีนะครับและรูปร่างสวยงามเหมือนเดิมนะครับซึ่งซิลิโคนอาจจะตอบโจทย์มากกว่านะครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับข้อสามนะครับคือปัญหาของหัวนมนะครับ สำหรับท่านสุภาพสตรีที่ให้นมบุตรนะครับจะพบว่าปัญหาคือหัวนมเนี่ยมีการยืดยาวออกมานะครับแล้วขนาดมันใหญ่ขึ้น นะครับหัวนมตก คือพับงอลงมานะครับ ซึ่งส่งผลให้เกิดความไม่สวยงามนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ด้วยการผ่าตัดนะครับโดยปกติเนี่ยการผ่าตัดแก้ไขหัวนมนะครับ เราจะทำได้ทั้งลดขนาดก็คือลดขนาดที่มันใหญ่นะครับและลดความยาวได้นะครับสำหรับการผ่าตัดเนี่ยจะเป็นแค่การฉีดยาชานะครับแต่เนื่องจากการผ่าตัดบริเวณหัวนมเนี่ยบริเวณนี้นี่มีตัวเส้นประสาทค่อนข้างเยอะนะครับถ้าหากเราฉีดยาชาเฉยๆเนี่ยมันจะเจ็บโดยทั่วไปหมอแนะนำให้ทำการผ่าตัด แก้ไขบริเวณหัวนมเนี่ยร่วมกับการเสริมเต้านมในคราวเดียวกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่ท่านสุภาพสตรีมักจะมาด้วยปัญหาพร้อมกันก็คือว่านมหย่อนคล้อยหรือว่านมแฟบร่วมกับหัวนมที่ยืดยาวนะครับดังนั้นเนี่ยเรามักจะทำการรักษาร่วมกันไปเลยในคราวเดียวนะครับเพราะถือว่าเราดมยาสลบแล้วนะครับคนไข้ก็จะสบายและไม่เจ็บนะครับสำหรับท่านที่มีความกังวลเรื่องแผลเป็นบริเวณหัวนมนะครับ ขอเรียนให้ทราบว่าบริเวณนี้จะมีการฮีลิ่งนะครับมีการสมานที่ดีมากนะครับส่วนมากจะไม่เป็นแผลเป็นนะครับ ร่วมกับวิธีการผ่าตัดวิธีการเย็บแผลด้วยศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับดังนั้นจะไม่เห็นแผลเป็นบริเวณหัวนมหรือปานนมนะครับดังนั้นขอให้สบายใจได้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องแผลเป็น